แนวโน้มปริมาณน้ำฝนลดลงต่อเนื่องจนน่าตกใจ ภาคกลางภาคอีสานน่าเป็นห่วง กรมฝนหลวงบินฉ่ำๆ ไม่มีวันหยุดติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเลยครับ ค่อนข้างจะชัวร์แล้วนะครับพี่น้องครับมีโอกาสถึง 80% เลยครับว่าปริมาณน้ำฝนลดลงอย่างต่อเนื่องจนน่าตกใจเลยครับพี่น้องจากเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาครับกรมอุตุและ ECMWF ครับประโคมข่าวว่ามีฝนชุดใหญ่จะตกทั่วทั้งประเทศหลายภูมิภาคแต่ล่าสุดวันนี้ครับมีโอกาสถึง 80% เลยครับที่โอกาสฝนที่จะไม่ตกครับผมเผื่อไว้ 20% ครับเผื่อมันตกครับเพราะว่าอากาศตอนนี้ค่อนข้างแปรปรวนนะครับผันผวนมากครับจากแต่เดิมครับมีกลุ่มเมฆอยู่ที่จุดนี้จังหวัดนี้ครับมันก็ไม่ยอมตกครับพี่น้องเรียกได้ว่าหน้าแล้งชนหน้าฝนเต็มๆเลยครับพี่น้องและเราต้องยอมรับตรงๆครับว่ากลุ่มฝนชุดนี้เดือนนี้ฤดูกาลนี้ครับมันตกแค่บางจุดเท่านั้นครับจุดหลักๆเลยจะตกขอบประเทศทั้งส่วนใหญ่นะครับภาคตอนออกก็ตกทางชายทะเลภาคเหนือก็ตกทางเหนือตอนบนภาคอีสานก็ตกทางภาคอีสานตอนบนเรียกว่าตกทางขอบของประเทศทั้งหมดเลยครับทางด้านตัวเมืองของเทศครับโอกาสฝนตกน้อยมากครับพี่น้องสำหรับผมเองครับผม confirm นะครับ 80% แล้วครับมีโอกาสฝนทิ้งช่วงยาวๆนะครับและจะลากยาวไปจนถึงหน้าหนาวจนสิ้นปีนะครับมันจะตกอย่างนี้แหละครับบางจุดตกก็ตกอย่างนี้นะครับมีโอกาสตกนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าจะไม่มีครับเพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L ครับตอนนี้มันก็ยังไม่ไปไหนครับมันก็วนเวียนอยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยครับวิ่งไปวิ่งมาไปตะวันออกบ้างไปภาคอีสานบ้างไปภาคกลางบ้างไปภาคเหนือบ้างแล้วก็จะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับพี่น้องที่มันยังอยู่กับเราครับผมไม่การันตีครับว่าฝนจะตกที่ตรงไหนครับเพราะว่าผมการันตีผมดูภาพถ่ายดาวเทียมแล้วฝนมันอยู่ตรงนี้กลุ่มเมฆมันอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ตกครับผมเอาความเป็นจริงดีกว่าครับพี่น้องว่าตอนนี้ครับไม่ต้องลุ้นฝนที่จะตกแล้วครับตามฤดูกาลนะครับเรามาลุ้นฝนตามความเป็นจริงที่มันจะเกิดดีกว่าครับกรมฝนหลวงครับกรมฝนหลวงบินตรงไหนมีโอกาสฝนตก 70-80% ครับกรมฝนหลวงนี่เขาไม่มีวันหยุดเลยครับบินทุกวันครับจะฝนเยอะฝนมากกรมอุตุประโคมข่าวหรือสำนักไหนประโคมข่าวว่าฝนเยอะเอาชัวร์ครับเรามาดูครับว่าฝนหลวงบินที่ไหนบ้างครับจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเนินมะปรางจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเขาค้ออำเภอหล่มสักจังหวัดชัยนาทอำเภอเนินขามอำเภอวัดสิงห์อำเภอหันคาอำเภอหนองมะโมงจังหวัดกาญจนบุรีครับอำเภอเลาขวัญอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดไทยธานีครับอำเภอบ้านไร่อำเภอทับทันอำเภอสว่างอารมณ์อำเภอหนองฉางอำเภอหนองขาย่างอำเภอห้วยคดอำเภอเมืองอำเภอลานสักจังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภอด่านช้างสระบุรีครับอำเภอหนองแคอำเภอมวกเหล็กอำเภอวิหารแดงจังหวัดนครราชสีมาครับอำเภอคอนบุรีอำเภอปากช่องอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอปักธงชัยอำเภอบัวลายอำเภอปะทายอำเภอบัวใหญ่จังหวัดขอนแก่นครับอำเภอบ้านไผ่อำเภอหนองสองห้องอำเภอชนบทอำเภอพลอำเภอแวงน้อยอำเภอเปื่อยน้อยอำเภอแวงใหญ่อำเภอโนนศิลาจังหวัดมหาสารคามครับอำเภอเมืองอำเภอแกดำอำเภอบอนบืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดยโสธรครับอำเภอกุดชุมอำเภอเมืองอำเภอทรายมูลจังหวัดชัยภูมิครับอำเภอเมืองอำเภอคอนสวรรค์อำเภอบ้านขวาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอกมลาไสย จังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอจตุพักษ์พิมานอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดราชบุรีครับอำเภอดำเนินสะดวกอำเภอเมืองอำเภอบ้านโป่งอำเภอปากท่ออำเภอจอมบึงอำเภอวัดเพลงอำเภอบ้านคาจังหวัดเพชรบุรีครับอำเภอเมืองอำเภอชะอำอำเภอเขาย้อยอำเภอหนองหญ้าปล้องอำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอำเภอหัวหินพื้นที่เขื่อนครับเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนลำพะเพิงจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนมูลบนจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนลำแซะจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนทับเสลาจังหวัดอุทัยธานีมาดูการพยากรณ์อากาศจาก ECMWF ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปครับในวันที่ 20 สิงหาคมคือวันนี้ครับฝนลดลงอย่างต่อเนื่องครับแต่ปริมาณและพื้นที่ลดลงกว่าช่วงที่ผ่านมาครับปริมาณฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางเลยครับส่วนในช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาถึง 2 กันยาครับมีฝนกระจายเพิ่มขึ้นครับหนักเบาสลับกันไปเป็นช่วงๆครับและมีฝนตกหนักบางเบาดังบางแห่งครับจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านอย่างต่อเนื่องเฝ้าระวังสภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องและฝนที่ตกสะสมครับมีฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่ครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ครับพี่น้องผู้ที่ใช้รถครับควรระวังครับงานกลางแจ้งก็ควรระวังครับเตรียมพร้อมเตรียมร่มให้ดีครับในระยะนี้ครับยังไม่มีสัญญาก่อนตัวของพายุหมุนเขตร้อนครับเป็นเพียงฝนตกตามฤดูกาลเท่านั้นครับนี่คือพยากรณ์อากาศจาก ECMWF ครับมาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุครับลักษณะอากาศทั่วไปครับ 14 ชั่วโมงข้างหน้าครับไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องบางพื้นที่บางจุดเท่านั้นครับก็คือจุดเดิมๆครับเนื่องจากมีร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยของเราครับในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L ครับปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางครับโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนครับคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรชาวเรือครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับคาดหมายอากาศทั่วไปครับในวันที่ 20 สิงหาคมวันนี้ครับไทยมีฝนลดลงครับแต่ยังคงมีฝนตกบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนประเทศลาวและประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันของไทยเราครับในช่วงวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคมครับไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งครับจุดเดิมๆครับเนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนมาผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กำลังปานกลางพัดปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยของเราครับสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับมีกำลังปานกลางครับคลื่นจะสูง 1-2 เมตรเท่านั้นครับข้อควรระวังครับในช่วงวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคมครับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดใกล้เชิงเขาก็คือพื้นที่เดิมๆครับภาคเหนือตอนบนอีสานบนภาคตะวันออกแค่นี้ครับที่ควรระวังครับส่วนภาคอื่นๆระวังแห้งแล้งระวังอากาศร้อนครับอุณหภูมินี่ครับมีโอกาสแตะสูงถึง 37 องศาเลยนะครับพี่น้องขนาดมีก้อนเมฆครับอุณหภูมิจะร้อนอบอ้าวมากครับระวังให้ดีๆนะครับพี่น้องทุกพื้นที่ครับมีฝนมีกลุ่มเมฆหมดครับอยู่ที่ว่าจะแจ็คพอตจะโชคดีตกที่ตรงไหนครับแต่โอกาสน้อยครับที่ฝนจะตกในช่วงนี้ครับเริ่มแล้วครับวันนี้ครับโอกาสน้อยครับจะมาลุ้นอีกทีวันที่ 25 26 ครับบางทีอาจจะลุ้นถึงปลายเดือนจะมีฝนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับแต่เท่าที่ผมเห็นที่ผมดูครับฝนลดลงอย่างต่อเนื่องจนน่าตกใจครับจากเมื่อ 2-3 วันที่แล้วยังมีปริมาณกลุ่มเมฆยังค่อนข้างหนาเตอะในประเทศไทยเลยครับตอนนี้วิ่งไปตามร่องมรสุมนะครับขึ้นไปทางภาคเหนือตอนบนไปประเทศเวียดนามเมียนมาแล้วครับแต่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นครับเพราะว่าอากาศของเราตอนนี้ค่อนข้างแปรปรวนเลยครับคาดเดาได้ยากครับพยากรณ์อากาศตามเรดาร์ตามภาพถ่ายดาวเทียมที่เห็นเท่านั้นครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับพี่น้องมาดูสภาพอากาศรายภูมิภาคครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% พื้นที่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 36 องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% พื้นที่ในจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 34 องศาความแรงของลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% พื้นที่ในจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 36 องศาความแรงของลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% พื้นที่ในจังหวัดนครนายกจันทบุรีสระแก้วระยองและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 34 องศาความแรงของลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่น 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% พื้นที่ในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 35 องศาความแรงของลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่น 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20% พื้นที่ในจังหวัดระนองและพังงาครับอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 34 องศาตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาครับความแรงของลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่น 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปครับความแรงของลม 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% พื้นที่ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาสูงสุด 36 องศาความแรงของลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปรับตัวและรับมือให้ดีนะครับพี่น้องครับฝนลดลงอย่างต่อเนื่องจนน่าตกใจเลยครับอากาศร้อนชื้นครับอบอ้าวด้วยครับพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนตอนนี้นะครับค่อนข้างจะ 100% แล้วครับพี่น้องไม่มีฝนแล้วครับมาลุ้นอีกทีก็ตอน 25 สิงหาคมนะครับพี่น้องน่าเห็นใจนะครับช่วงที่เขามีฝน 2-3 วันที่ผ่านมาพี่น้องบางพื้นที่บางจังหวัดไม่มีฝนนะครับบางที่ตกแค่นิดเดียวตกพอซาซามาให้พื้นดินชุ่มๆฉ่ำๆแค่นั้นครับไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงครับบางทีก็ไม่ถึงชั่วโมงครับแดดออกเปรี้ยงดินแห้งเหมือนเดิมครับน่าเห็นใจครับ